สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade ค่ะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคุ้กกี้เนยกันค่ะ คุ้กกี้เนยวันนี้ไม่ธรรมดานะคะ มีการทำคุ้กกี้เนย 4 รสชาติด้วยกันนะคะ ส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงนะคะ สามารถติดตามได้ในคลิปนี้เลยค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาตีเนยสดนะคะ ให้กระจายตัวกันก่อนเลยนะคะ เนยสดตรงนี้เอาออกมาจากตู้เย็นสักพักหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชม แต่ว่าน้องก็ยังมีความเย็นอยู่นะคะ เราก็จะนำมาตีให้กระจายตัวก่อนเลยนะคะ โอเค ตีได้ประมาณนี้แล้วนะคะ แอนก็จะใส่นี่ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เกลือป่นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใช้ speed ต่ำๆก่อน เสร็จแล้วเราก็จะตีนะคะ ด้วย speed ที่แรงขึ้นนะ ให้ส่วนผสมเนี่ยขึ้นฟูเล็กน้อยนะคะ สีอ่อนลงนิดเดียว เพราะว่าถ้าตีฟูมากเนี่ย เวลาเราบีบคุ้กกี้เนี่ย กลีบดอกเขาจะไม่คมนะคะ วันนี้เราจะทำคุ้กกี้แบบบีบๆกัน โอเค ได้ประมาณนี้นะคะ ปาดชามผสมก่อน ปาดชามผสมแล้วได้แบบนี้นะคะก็จะใส่นี่ค่ะ กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ วานิลาสกัด วันนี้แอบหยดกลิ่นเนยนมลงไปด้วยนะคะ เขาจะได้หอมๆ เสร็จแล้วตามด้วยไข่ขาวค่ะ 30 กรัม วันนี้เราใช้ไข่ขาวนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้คุ้กกี้กรอบๆนะคะ ได้แบบนี้ก็คือขั้นตอนของการตีเนยก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็จะได้ส่วนผสมของ เนยสดนะคะ เนียนๆแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะแบ่งส่วนนี้ออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันค่ะ เอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกนะคะที่แอนแบ่งออกมานะคะ ก็จะเป็นประมาณ 73-74 กรัมประมาณนี้นะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของคุ้กกี้เนยสดนะคะ แอนก็เตรียม แป้งนะคะ แป้งอเนกประสงค์นะคะ นมผงนะคะ แล้วก็จะมีผงอัลมอนด์นะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ ร่อนลงไปค่ะ เดี๋ยวจะมีนะคะในส่วนของส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ใส่เอาไว้ในส่วนของ description นะคะ อยู่ในรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ผสมส่วนนี้ให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้ส่วนผสมเนียนๆแบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็สามารถที่จะตักใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ รสชาติต่อไปจะเป็นรสกาแฟนะคะ แอนก็ได้นำเอาผงกาแฟนะคะ ผสมกับน้ำร้อนนะคะ 1 ช้อนชานะคะ เราจะนำมาผสมกับเนยนะคะ ตรงนี้เอาไว้ก่อน เสร็จแล้วคนผสมให้เข้ากันนะคะ ตอนแรกมันก็จะดูไม่เข้ากันนิดนึงนะคะ แต่ว่าคนไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะเข้ากันนะคุณผู้ชม หอมมาก โอเค เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็จะร่อนส่วนของแห้งลงไปนะ ก็จะมีนี่ค่ะ นมผงนะคะ อัลมอนด์ป่นนะคะ แล้วก็จะมีแป้งข้าวโพด แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ค่ะ ร่อนลงไปเลย เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ โอเค คนผสมแค่พอเข้ากันได้เนื้อแบบนี้นะคะ ก็พอได้เลยนะคะ รสต่อไปนะคะ เป็นรสชาเขียวนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ผงมัทฉะชาเขียวนะ มีแป้งอัลมอนด์นะคะ ผงอัลมอนด์ป่น แล้วก็นมผง แป้งข้าวโพด แป้งอเนกประสงค์ค่ะ ใส่ลงไป โอเค ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ ส่วนสุดท้ายนะคะ รสช็อกโกแลตค่ะ รสโกโก้นะ ก็จะมีผงโกโก้ค่ะ อัลมอนด์ป่นนะคะ แป้งข้าวโพด แป้งอเนกประสงค์นะคะ เสร็จแล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ วิธีการบีบลงถาดอบนะคะ แอนก็จะมีเนี่ยถุงบีบผ้าแบบนี้นะ แล้วก็ถุงบีบเมื่อกี้นี้ที่เราเอาใส่ batter เนื้อคุกกี้เอาไว้นะ ด้วยความที่เนื้อ batter แต่ละรสเนี่ยมันไม่เยอะอยู่แล้วนะคะ ก็จะบีบง่ายนะ แอนจะบีบให้เขามีวงกลมนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1 นิ้วนะคุณผู้ชม แล้วก็มีชิ้นที่ไม่หนามากนะคะ รสต่อไปนะคะ แอนก็ดึงถุงเก่าออกนะคะ ใส่ถุงใหม่เข้าไปนะคะ แล้วก็บีบต่อได้เลย สะดวกมากๆคุณผู้ชม สูออกจากเตามาแล้วแบบนี้นะคะ เราก็นำน้องออกมาพักให้เย็นบนตะแกรงกันได้เลยนะคะ นี่ นะคะนี่ น่าทานมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ